สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักเรียนที่น่ารักทุกคน มาถึงเวลานี้ทุกท่านคงจะยอมรับได้แล้วนะครับว่าศิลปะนำพาโลกของเราไปสู่ความเจริญสู่ความยิ่งใหญ่และความงดงามอลังการ จากช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยจนกระทั่งถึงเวลานี้ก็คือช่วงของศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกของเราเจริญขึ้นไปเยอะแยะมากมายด้วยศิลปะนั่นเอง ศิลปะที่หลากหลายลัทธิหลากหลายเนื้อหาหลากหลายรูปแบบหลากหลายศิลปิน โดยเฉพาะศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นช่วงเวลาที่ศิลปะมีความโดดเด่นมีความเป็นอิสระเป็นพิเศษ เป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ศิลปะศตวรรษที่ ยี่สิบ มีแบบอย่างของศิลปะที่แตกต่างกันมากในเรื่องของวัสดุและเทคนิคตลอดจนรูปแบบมีรูปแบบที่หลากหลายจริงๆจับตาดูนะครับ หลากหลายรูปแบบของงานศิลปะในช่วงเวลานี้ตลอดจนศิลปินที่มากมายเต็มไปหมดนะครับ ศิลปะสมัยศตวรรษที่ ยี่สิบ มีกลุ่มลัทธิของศิลปินมากมายเต็มไปหมดแต่ในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้กันในลัทธิที่สำคัญทั้งหมด แปด ลัทธิด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ฟาวิซึม สอง คิวบิซึม สาม Abstract Art สี่ Surrealism ห้า Pop Art หก Op Art เจ็ด Expressionist และ แปด Art Nouveau ลัทธิที่หนึ่ง ฟาวิซึม ลัทธินี้เริ่มต้นในฝรั่งเศส รูปแบบทางศิลปะมีความรุนแรงดุดันให้ความรู้สึกที่น่าตื่นเต้น จุดเด่นก็คือการใช้สีที่สดสดร้อนรุนแรงจนเกินสภาพของความเป็นจริงในด้านรูปทรง ตลอดจนการใช้สีและองค์ประกอบศิลปะมีการเน้นระยะการมองที่มันผิดสภาพไปจากความเป็นจริง มีศิลปินเด่นได้แก่เฮนรี่แมติส นี่ครับนี่คืองานชิ้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเฮนรี่แมติส เขาจะใช้สีที่เกินสภาพความเป็นจริง ลักษณะของภาพจะบิดเบือนตัดทอนจากความเป็นจริงมันก็คือรูปแบบที่เป็น semi-abstract นั่นเองสังเกตดูสีนะครับสีจะรุนแรงฉูดฉาดบาดตามากๆเป็นเอกลักษณ์ของเฮนรี่แมติสโดยเฉพาะที่ฉีกแนวจาก ลัทธิหรือสมัยต่างๆที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง และก็มาถึงชิ้นนี้ Woman with Hat ผู้หญิงกับหมวกที่ดูแล้วคล้ายจริงแต่มันผิดสภาพจากความเป็นจริงอย่างน่าสนใจ ชิ้นนี้เป็นชิ้นงานที่ชื่อว่า Musicer น่าดูน่าชมไปอีกแบบหนึ่งไม่ต้องเหมือนใครนี่แหละศิลปะในช่วงฟาวิซึม โดยเฮนรี่แมติสเป็นผู้นำลัทธิ และก็มาถึงลัทธิที่สองคิวบิซึม ลัทธินี้มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าลัทธิบาสกนิยมเป็นลัทธิที่มีค่านิยมในการสร้างภาพในแบบเหลี่ยมเลขาคณิตจะบิดเบือนความเป็นจริงให้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมในแบบคณิตศาสตร์ทั้งหมด ศิลปินผู้นำได้แก่ปิกัสโซซึ่งเป็นศิลปินชาวสเปนที่มากด้วยความสามารถไปดูกันเลยครับว่าผลงานของเขาน่าชื่นชมอย่างไร ชิ้นนี้เป็นชิ้นงานที่น่าดูน่าชม แปลกหูแปลกตาไปจากลัทธิต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมด ปิกัสโซสร้างสรรค์ ชิ้นนี้ก็มีความน่ารักน่าดูแหวกแนวไปจากเพื่อนๆและกลุ่มศิลปินทั้งหลาย น่าดูครับผลงานของปิกัสโซ เอกลักษณ์ของเขาคือการสร้างภาพให้เป็นเหลี่ยม ภาพนี้ชื่อเป็นภาษาไทยว่าสาวน้อยแห่งเมืองอาวิยองหรือ เลเดเมเลสอาวิยอง ผลงานชิ้นนี้สร้างชื่อกับปิกัสโซเป็นอย่างมาก สร้างภาพให้เป็นเหลี่ยมๆเป็นการบิดเบือนจากความเป็นจริง เป็นแนวใหม่ของการสร้างภาพซึ่งเราจะเรียกรูปแบบนี้ว่า Semi Abstract นั่นเอง และชิ้นนี้ครับน่าดูมากๆเลยเป็นเหลี่ยมเป็นมิติที่น่าดูน่าชม ผลงานแนวนี้ ทำให้ปิกัสโซรวยมากๆเป็นมหาเศรษฐีในการออกแบบภาพวาดให้เป็นแบบเหลี่ยมทั้งหลาย เป็นผู้ให้กำเนิดภาพในแนวนี้ซึ่งศิลปินรุ่นต่อๆไป มีสไตล์ของการสร้างสรรค์ทำนองนี้เยอะมากๆไปดูกันต่อเลยครับ แล้วก็มาถึงลัทธิที่สาม Abstract Art ลัทธินี้เป็นแบบอย่างของศิลปะที่ไม่รู้เรื่องพูดกันง่ายๆไม่รู้เรื่องแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ใครๆก็เขียนได้ซึ่งลึกๆมันค่อนข้างจะยากมากๆเพราะมันต้องกลั่นออกมาจากจิตใจจากอารมณ์จากความรู้สึกจากประสบการณ์และความสามารถทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวทั้งหมดนำมาสู่การสร้างสรรค์ในแบบที่เรียกว่านามธรรมนั่นเองก็จะมีศิลปินเด่นอันได้แก่แจ็คสัน พอลล็อก และวาซิลี แคนดินสกี้ซึ่งเป็นศิลปินชาวรัสเซีย ภาพนี้ครับเป็นผลงานของแจ็คสัน พอลล็อกในชื่อภาพว่าคี นับว่าเป็นต้นแบบของงานในแบบ abstract ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนเลยนอกจากในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยแจ็คสัน พอลล็อก และภาพนี้ผลงานของแจ็คสัน พอลล็อก ชื่อภาพ Male and Female ชื่อภาพค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมแต่เนื้อหาของภาพดูยากสักนิดหนึ่งต้อง ใช้ความรู้สึกใช้ความเข้าใจเป็นพิเศษ นี่แหละแบบอย่างของศิลปะที่เรียกว่า Abstract Art เรามาถึงศิลปินคนสำคัญของ ลัทธิ Abstract Art แล้วเขาคือวาซิลี แคนดินสกี้ศิลปินชาวรัสเซีย ในชื่อภาพ Composition หนึ่ง ภาพนี้มีสีสันที่สดใส น่าดูน่าชมในแบบฉบับของวาซิลี แคนดินสกี้เขาใช้หลักของการจัด Composition มาสื่อเป็นภาพในแบบนามธรรมหรือ Abstract Art ได้อย่างน่าดูไม่น้อยเลย และ Composition ทู เขาจะมีภาพในทำนองนี้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปถึง เจ็ด มากมายหลายชิ้นครับ ผลงานของวาซิลี แคนดินสกี้เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วโลกในสไตล์ Abstract Art ลัทธิที่สี่ครับ Surrealism จากที่เราเรียนรู้มามีรูปแบบที่หลากหลายมีลัทธิที่มากมาย ลัทธินี้มีรูปแบบเป็นอย่างไร คอยดูกัน แต่ที่แน่ Surrealist หมายถึงลัทธิที่ขุดเอาความฝันที่เป็นจิตใต้สำนึกมาแสดงออกอย่างสวยงาม ไม่เหมือนใครเลย ศิลปินผู้นำลัทธิได้แก่ซาวาดอร์ดาลี ตองกี และแม็กซ์เอิร์น ผลงานเด่นสุดเราจะมาดูผลงานของซาวาดอร์ดาลีกัน นี่แหละครับซาวาดอร์ดาลี เขามีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ในชิ้นนี้เลย Construction with Bolivine หรือลางร้ายของสงครามกลางเมือง ดูภาพนะครับ ไม่ใช่ภาพในแบบเรียลิสต์เลย แต่ว่าบางชิ้นบางส่วนของเนื้อหาที่อยู่ในภาพ มันเป็นความจริง แต่ความจริงที่มันไม่ได้สมบูรณ์ โดนตัด โดนฉีก โดนยืดหลากหลาย นี่คือภาพที่มาจากความคิดความฝันของซาวาดอร์ที่น่าดูที่งดงามมากๆ ชิ้นเอกเลยครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เกี่ยวข้องกับนาฬิกา เขาบอกว่านาฬิกาที่ผูกอยู่ที่ข้อมือเนี่ยไม่ได้สำคัญ นาฬิกาที่อยู่ในใจเนี่ยสำคัญที่สุด คมไหมล่ะ ซาวาดอร์ดาลีกล่าวไว้ ภาพนี้ก็งดงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง คนเรามักจะหลงอยู่ในรูปอยู่ในสีสันที่สวยงาม รูปนี้ดูแล้วชวนให้ปลงปลงซะเถอะภาพนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งที่งดงามในเรื่องของการจัดองค์ประกอบ การใช้สีแสงเงา แต่ภาพที่เราเห็นมีเนื้อหาที่ไม่ธรรมดาเลย ไม่เคยมีศิลปินท่านไหนสร้างภาพในเนื้อหาแบบนี้มาก่อนเลย ซาวาดอร์ดาลีทำได้และทำไปแล้ว สวยงามมากๆ ลัทธิที่ห้า ป๊อปอาร์ต ลัทธินี้ เป็นแบบอย่างของศิลปะที่ฉีกแนวไปในเชิงประยุกต์ศิลป์เพื่องานพาณิชย์ศิลป์อย่างชัดเจน ศิลปินมีมากมายหลายคนบางคนก็สนใจในเรื่องของ ภาพยนตร์สนใจในเรื่องของดาราสนใจโฆษณาสนใจเครื่องจักรกลสนใจในแบบการ์ตูนหลากหลายมากมายเราไปดูกันเลยศิลปินกลุ่ม ลัทธิป๊อปอาร์ต คนที่หนึ่ง ลอย ศิลปินคนนี้เป็นศิลปินวัยรุ่นที่ อยากจะ ดีไซน์ศิลปะให้แปลกใหม่ออกไป เขาก็ นึกถึงเส้นนึกถึงสีที่เรียบง่าย และนำไปสู่ศิลปะในสไตล์ที่เป็นการ์ตูนเป็นคนแรกเขาคือลอย จากภาพนี้ ดูแล้วสดใส น่ารักมากๆศิลปะในแบบป๊อปอาร์ตของลอย ฉีกแนวจากรูปแบบเดิมๆที่เป็นการ์ตูนมาสู่รูปแบบที่เขาถนัดและสนใจก็คือ semi-abstract ในแบบฉบับที่เป็น การ์ตูน นะก่อให้เกิดงาน พาณิชยศิลป์ต่างๆนานาทั้งงานโฆษณางานออกแบบงานสัญลักษณ์เต็มไปหมดเป็นที่มาของการ์ตูนในทุกวันนี้ก็ว่าได้ แล้วเราก็มาถึงราชาแห่งความเป็นป๊อปอาร์ตเขาคือแอนดี้วาโฮศิลปินหนุ่มนักออกแบบชาวอเมริกา จากภาพนี้มีชื่อเสียงมากๆเขาสนใจที่จะออกแบบให้เป็นศิลปะที่รับใช้งานโฆษณาเป็นฉลากสินค้าเป็นต่างๆนานาในเชิงพาณิชย์ศิลป์เก่งมากๆครับแอนดี้วาโฮศิลปินหนุ่มชาวอเมริกา ภาพนี้ก็คือการดีไซน์ให้เป็นฉลากสินค้า และต่างๆนานาอีกมากมายลองไปค้นดูประวัติของแอนดี้นะครับผลงานของเขามีเยอะมากๆทำให้เขาได้รับการกล่าวขานว่าเป็นราชาแห่งป๊อปอาร์ต ชิ้นนี้ก็นับว่าแปลกตาออกไป เขาไม่นิยมที่จะสร้างภาพเหมือนจริง หรือภาพในแบบ abstract โดยทั่วไปเขาต้องการที่จะแหกกฎต้องการที่จะแหวกแนวไปสู่งานแนวใหม่ๆที่เป็นป๊อปอาร์ตจริงๆ ศิลปินท่านนี้ก็คือแคส โอเดนเบิร์ก ลองดูผลงานของเขานะครับ ไม่เหมือนใครอีกแล้ว เขาออกแบบงานศิลปะ ขึ้นมาเพื่อรองรับงานพาณิชย์ศิลป์อย่างแท้จริง จากภาพนี้ คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผลงานที่เราเห็น นี่คือผลงานที่น่าทึ่งของแคส โอเดนเบิร์กผลงานที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์นอกจากนี้ก็ยังมีอะไรที่เป็นเป็น ชิ้นโตๆซึ่งมาจากของจริงชิ้นเล็กๆเขาได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการ create ขึ้นมา โดยที่ไม่เหมือนใครเลย ทำนองนี้ทำให้กลายเป็นที่มาของการ สร้างสรรค์ศิลปะเพื่อการส่งเสริมการขายกลายเป็นงานศิลปะที่เป็นมาสคอตมากมายในกิจกรรมต่างๆเขาละแคส โอเดนเบิร์กต้องยกนิ้วให้เขาเลย ลัทธิที่หก Op Art Op Art นับว่าพิเศษสุดๆไม่ต้องมีรูปไม่ต้องมีสีสันบรรยากาศในแบบความเป็นจริงที่เป็น realist เป็น semi-abstract อะไรต่างๆอย่างที่เขานิยมกันลัทธินี้กลุ่มศิลปินมีมากมายโดยเฉพาะศิลปินที่ชื่อว่าวิกเตอร์ วาซาเรลีเขาใช้ศิลปะแห่งการลวงตาในเชิงคณิตศาสตร์ เป็นไงครับหายง่วงนอนเลยนี่คือศิลปะในแบบ Op Art ที่เป็นงานที่เราเรียกว่าภาพสามมิติ แต่สามมิติในแบบ Abstract มีเยอะมากเลยครับศิลปะสไตล์นี้ในปัจจุบัน ดูแล้วรู้สึกไงบ้างจากภาพนี้ ไม่ยุบเข้าไปก็นูนออกมานี่คือการใช้ทักษะในทางคณิตศาสตร์ที่เป็นขนาดสัดส่วนเป็น จังหวะ เป็นการสร้างสรรค์ในเชิงมิติที่แปลกใหม่มากๆ Op Art และนี่ก็ Op Art ที่สดใสสวยงามมากๆ หลากหลายอารมณ์หลากหลายสไตล์ของศิลปินเป็นความคิดสร้างสรรค์แท้ๆลัทธิที่เจ็ด Expressionism ลัทธินี้จะเน้นที่อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญเหนือความคิดศิลปินจะนำเนื้อหาที่เร้าใจสะเทือนใจมาสร้างสรรค์เช่นความโกรธความทุกข์ความเจ็บปวดและความตายทั้งหมดนี้จะแสดงออกด้วยทัศนธาตุอย่างเฉียบพลันโดยทิ้งกฎเกณฑ์เดิมๆไปหมดเลยนี่คือสไตล์ Expressionist เป็นแนวฉูดฉาดแนวตัดกันซึ่งถ้ามองในเชิงรูปแบบยังพอเห็นภาพบางส่วนที่เป็นเค้าโครงของความเป็นจริงแบบนี้เราเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะเรียกว่า Semi Abstract Art ภาพนี้ล่ะอะไรเอ่ยดูดีๆแมวหรือเสือตอบสิเออเสือใช่ไหมล่ะมีสีดำๆมีสีเหลืองๆตัดกันดูแล้วคล้ายเสือมากๆเป็นเสือที่หน้าตาดุร้ายจริงๆชิ้นนี้ The Fox ครับ The Fox หมาป่าที่ดูแล้วหน้าตาน่ารักไม่น้อยสีสันสวยงามสดใสและศิลปะในลัทธิที่แปดลัทธิสุดท้าย Art Nouveau เป็นศิลปะที่เริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษและมีศิลปินในกลุ่ม Glasgow School รวมตัวกันขึ้นเพื่อนำเสนอศิลปะในแนวใหม่ๆที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาจึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของกระแสที่เรียกว่า Art and Craft Movement จึงเกิดการปฏิรูปปฏิวัติรูปแบบของงานช่างหลายแขนงทำให้มีรูปแบบแนวใหม่หรือรูปแบบที่เรียกว่า Art Nouveau ขึ้นนั่นเองซึ่งมีลักษณะของความอ่อนหวานความพริ้วความไหวความเป็นรูปร่างที่ยืดยาวยาวยืดมีการพันเกาะเกี่ยวไปมาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Noodle Style นี่ครับแบบฉบับของ Art Nouveau ประกอบด้วยสีหวานหวานเส้นสายที่กระชดกระช้อยมากมายนำมาซึ่งความแปลกใหม่มีต้นกำเนิดในประเทศอังกฤษ นิยมนำไปทำเป็นภาพประดับตกแต่งไปแกะกระจก ไปสู่การทำเหล็กดัดก็มีศิลปะในสไตล์นี้ศิลปะในแบบอาร์ตนูโว เห็นว่าสวยงามมากๆนำไปเป็นต้นแบบในงานเพ้นท์งานวาดที่เป็นสีน้ำสีน้ำมันก็ถือว่าสวยจริงๆ สรุปแล้วศิลปะที่เป็นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็นับได้ว่ามีความแปลกใหม่ในเรื่องของรูปแบบที่หลากหลายจริงๆ หลากหลายรูปแบบหลากหลายศิลปินหลากหลายแนวคิดเต็มไปหมดเลย จับจุดกันได้ไหมแปลกใหม่มากๆช่วงเวลานี้ เป็นไงกันบ้างล่ะครับศิลปะในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ สนุกไหม พบกับครูมิตรใหม่ใน คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ